เรื่องย่อซีรีส์เกาหลี Pyramid Game เกมพีระมิด รับชมได้ทาง Viu ซองซูจี นักเรียนชั้นม ห้า เธอย้ายมาจากต่างจังหวัดเข้ามาเรียนต่อที่โรงเรียนมัธยมปลายสตรีแบ็กยอน มาเรียนวันแรก เธอก็สามารถเอาตัวรอดจากการถูกครูเวรหน้าประตูโรงเรียนกักตัว ลงโทษที่มาสาย โดยการโกหกว่าครูประจำชั้นบอกให้มาเวลานี้ เจ้าของหรือประธานกรรมการโรงเรียนมัธยมปลายสตรีแบ็กยอน คือชเวอีฮวาแห่งแบ็กยอนกรุ๊ปหนึ่งในสามตระกูลแชโบลชั้นนำของเกาหลีใต้ ซึ่งคว้ารางวัลด้านการพัฒนาการศึกษามาการันตีคุณภาพ ล่อใจให้ผู้ปกครองพากันแห่แหนส่งลูกสาวเข้ามาเรียน โดยไม่รู้ว่าที่โรงเรียนมัธยมปลายสตรีเอกชนชื่อดังแห่งนี้ เป็นสถานที่ที่นักเรียนชั้นม ห้า ห้อง ห้า พากันตั้งกฎเล่นเกมแสนประหลาดที่มีชื่อว่าเกมพีระมิด โดยในเกมนี้เหล่านักเรียนจะทำการโหวตแบบไม่ออกนามให้กับคนอื่นทุกเดือน คนหนึ่งโหวตให้เพื่อนได้ห้าคน และลำดับชั้นจะถูกกำหนดตามผลโหวต แบ่งแยกเป็นเกรด A เกรด B เกรด C เกรด D และเกรด F คนที่อยู่เกรด A จะได้ปกครองออกคำสั่งคนที่อยู่เกรดต่ำกว่า ส่วนคนที่อยู่เกรด F จะเป็นพวกนอกคอกหรือหมาหัวเน่าอย่างเปิดเผย และจะถูกบูลลี่ไปเป็นเวลาหนึ่งเดือน ซึ่งนอกจากนี้เด็กเกรด A ยังสามารถจะทำอะไรก็ได้กับเด็กเกรด F นี่คือหนึ่งในกฎเหล็กของเกมพีระมิด และในทุกๆเดือน แบ็คฮาริน ลูกสาวของประธานชเวอีฮวา ที่เพื่อนๆอวยยศให้เป็นเจ้าหญิงของห้อง ด้วยบุคลิกเรียบร้อยอ่อนหวาน จะถูกโหวตให้ได้เกรด A โดยตลอด เพราะย้ายมาแล้วหลายโรงเรียนตั้งแต่ม.ต้นจนเข้าม.ปลาย ซองซูจีจึงมีความสามารถพิเศษในการปรับตัวเข้ากับเพื่อนใหม่และชั้นเรียนใหม่ ทว่าในระหว่างการแนะนำตัวและฝากเนื้อฝากตัวกับเพื่อนใหม่ เธอสัมผัสรับรู้ถึงความไม่ชอบมาพากลแปลกๆ จนกระทั่งการถูกบีบให้ร่วมเล่นเกมพีระมิดในโรงเรียนม.ปลายหญิงล้วนแห่งนี้ เด็กสาวจึงตระหนักว่าที่นี่ไม่เหมือนกับโรงเรียนอื่นๆที่ผ่านมา ไม่เท่านั้นซูจียังต้องตกใจคาดไม่ถึงกับความรุนแรงที่นักเรียนหญิงกระทำต่อเพื่อนนักเรียนร่วมชั้นจากเกมแบ่งชนชั้นสุดนรกเกมนี้ โดยมีแบ็คฮารินเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง เพื่อจะเอาชีวิตรอดจากสังคมขนาดย่อมอันแสนโหดร้ายทารุณนี้ ซูจีและนักเรียนหญิงคนอื่นๆ จึงต้องพยายามตะเกียกตะกายขึ้นมา ผ่านความทรมานทั้งทางร่างกายและจิตใจ งานนี้ซูจีจะขึ้นไปบนยอดพีระมิดได้หรือไม่ ใครจะเป็นผู้ชนะของเกมนี้ หรือเธอจะทลายเกมแบ่งชนชั้นนี้ลงได้ต้องติดตามชม